วัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่นะคะ เมื่อ
ศาสนาพุทธนะ ไม่รู้จะเอาพุทธหรือจะ
ลุงสัมภาษณ์เองนะคะ งานนี้นะคะ จะสัมภาษณ์ใครนะคะ ค่ะ
ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ
โดนแล้วลุงโดนป้าแล้ว
เออ พูดดัง
ลุงโดนป้าเอ็ด
คนเข้าวัดบาปก็มีเยอะแยะไป
เออ
เออ
เออ ตายไม่ตายแล้ว
คนไม่เข้าวัด
มีคนไม่เข้าวัด เออ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคนไม่เข้าวัดเนาะ คืออ้วนนะเจ้ากัน
เอาไปพูด
แล้วกินเข้าวัดแล้วมันอ้วนนะ เออ อันนี้
เข้าออกนะ
อันนี้เป็นการถ่ายคลิปแบบแซวและหยอกนะคะจ้ะ
หน้าตาก็เหมือนกันเนาะ มีหูคนละ มีหูข้างซ้ายข้างเดียวเหมือนกันเลย หูข้างขวาข้างเดียวเหมือนกัน
เอาแล้ว
อ้าว ตกใจเบิด โอ้ย
ถ่ายมาด้วย
โอ้ย เฮ้ย แล้วนี่ของใครเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
อายุเท่าไหร่แล้วครับ ขนาดอายุยังงงอีก โอ้ย ตายแล้วนิชา
ถามที่หนูชื่ออะไร
สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว
หนูชื่ออะไร
อายุเท่าไหร่ครับ นี่ถ้าเกิดใกล้ๆอย่างนี้เหมือนสาวอายุ 10 นี่นะนี่ สาวอายุ 18 19 แล้วนี่ หน้าตาเนี่ย
นี่ก็เป็นการสัมภาษณ์นะคะ ของลุงนะคะ โอ้
โอ้ย
อย่าอายแล้วนะ
เขาไม่เคยโดนหยอกนะ
ใช่
ตกใจแบบเฮ้ย เมื่อก่อนมาไม่เห็นหยอกนี้เลย
อ่ะ สวัสดีค่ะ เอาปูภูเขามาฝาก
ฮะ
เอาปูภูเขามาฝาก
ปูภูเขามีขนบ่
มีขน ปูคาย
ปูอะไรมีขนมั้ย แอน ตอบเนี่ย ปูภูเขาทำไมมีขน คนบ่เคยเข้าวัด แสดงว่าอยู่กับป่านะ
ไม่มีมีตัว
อ๋อ
ด้วง นี่นะคะ เดินสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนนะ
ไปนั่งข้างๆ
เออ
ยังอันนี้นะ
ลุงเหมือน
เอาก็กินแล้วนะ
นั่น ลุงไม่ไปเลี้ยงอีกบ่
เราก็กินอะไรกัน
ลุงเอามาเลี้ยงอีก เอาด้วงมาเลี้ยงอีก
ตุ๊กกี้อะไรเมื่อกี้
อันนี้เลย นี่มันกวางนะ อันนี้เนี่ย ด้วงมันกวาง แต่ว่า
อร่อยนะ
เดี๋ยวจะพาเลี้ยงด้วงชาคูเนี่ย ด้วงมะพร้าว
ใช่ เอามาเลี้ยงเถอะ
กลัวอะไรเนี่ย
ดูหน่อย ดูหน่อย กลัวอะไร
ลองชิมดูสักตัวนึง มันไม่ใช่บ้งอันนี้นะ
แกเป็นคนกลัว มันไม่ใช่บ้ง มันไม่ใช่หนอน กินแล้วไม่ด่า
ตัวอย่างเนี่ยเขากล้าพาไปนั่น
อร่อย
ไม่ได้ให้มัก
ไม่มัก
อะไรกระยาน
เขากลัวรู้มากินเท่านะ
ไปไม่ได้ว่าทำไป
ไม่กินเอาไปเอามาร้องไห้เลย
ตายแล้วนี่มันตายแล้วนี่มันโดนทอดแล้วนี่ มียาจีนสิ
ไม่คนกินเป็นกับกินเป็นนะคน
เออกินดิบก็ได้แล้ว
กินดิบก็ได้
เขากินดิบนะที่เขาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงดุกดิกดุกดิกอยู่ โน่นหัวโจกพาเลี้ยง
ป้าดาแล้วป้าดานี่ก็โอ้โหกินเป็นทุกอย่าง
ต้องมาเลี้ยงนะครับวัดนะแซ่บว่า เดี๋ยวมองตาไว้นะ
ไม่กลัวเหรอ
แซ่บ
เดี๋ยวเขาจะกินเรา
กินเป็นทุกอย่างตีระวังดีๆอย่างผู้ถามนะเดี๋ยวจะโดนกิน
กลัวแล้วนะแอนก็ไม่กล้าไปสองต่อสองแล้วนะ
บรรยากาศ
อย่างนี้จะกล้าไปถอนหญ้าด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวถอนไปถอนมา
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ถ้าเลี้ยง จะทำตัวเลี้ยงอยู่แบบทำเศรษฐกิจอยู่ที่บ้าน ขอนแก่น ปกติครับ ถ้ามันกินเต็มที่อย่างเงี้ย
โทรศัพท์ก็ทำไมเป็นหน้าจอสี
ด้วงอันนี้น่าจะเป็นแมงกว่างเขาไปในหาหน่อไม้บนเขา ใช่ กินหน่อไม้อย่างเดียวครับ กินยอดหน่อไม้กินยอดหน่อไม้ไม่กินอย่างอื่นเลยเนาะ
เวลากินเราแล้วถอยจอย
ตัวไม่กล้ากินหน่อ
กับไอ้บัตร
อันไหน
มดต่อมดต่อ
อันนี้คือด้วง
ไม่กินตัวขนาดนั้น
ที่
อันนี้เหรอด้วง
นั่นคือมาปลูก
อันนั้นดักแด้
แล้วคนมีคือคน
ไหมนั่นน่ะตัวหมอนไหมนั่นน่ะ อันนี้ไม่ใช่ดักแด้อันนี้มันแมงกว่าง
ลูกจันทร์เลย
ถ้าออกจากหน่อไม้มันก็เป็น
อันนี้อาหารยาก เอามือออกได้เปล่าเนี่ยผมกำลังถ่ายอยู่นี่
เดี๋ยวโป๊กเนาะเจ้ามาเจ้าเบิ้ง
กำลังจับภาพอยู่
กำลังจับภาพ
ใบอนุโมทนานี่กับเจ้า
ไข่ใส่หน่อไม้มันก็เป็น
แบ่งกินได้ดิ
โอ้ยหยุดหยุด
เอาเราชิมดู
เอากินไหมเดี๋ยวไม่ป้อน
จะได้ที่เนาะ
พี่โก้ลองสิ
ปั๊บก็ให้
เอาป้อนให้พี่โก้หน่อย มามามานี่ย่าที่จะป้อน ย่ากินไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เบื้องหลังนะคะอยู่ด้านในนะคะค่ะ คนขยัน ขยัน ขยันทำคลิป ขอกินตัวหนึ่ง
เอาแม่กินแม่
พ่อจะขอซื้อกินอยู่
แอนบอก
แซ่บยา
หนึ่งตัวหนึ่งตัว เรากินหนึ่งตัว
วางปันปันเขา
ขอคำเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
อันนี้นะอร่อยมากเลยนะ
เจ้าคือมีลูกเขยดีแฮะ
มันปลาดักแด้อี
อือฮึ
ตอนนั้นก็ว่ากินเนาะ
เอาไปให้ลุง
โอ้โหปูภูเขา
อ่ะ นี่
จักร้อยนี่
ชื่อไม่ให้กิน
จักร้อยถามก่อน
อร่อย
อันไหนตัวเมียไหนตัวผู้ดูออกไหม
อยู่ใน
ดูออกค่ะดูตรงตะปิ้นมัน
ดูตรงกระปิ้นมา
นี่ตัวเมีย ตัวเมียนี่ตัวผู้
ตัวผู้มีตะปิ้น
มีกระปิ้น
ตัวเมียมันตัวใหญ่นะ
ใช่
มันจะ
มันจะรองรับไข่มันไง เตี้ยวมันอ่ะ มันจะได้อันตุ้มลูกไง
เราไปถ่ายคลิป
กินข้าวหรือยังครับ
กินเลยลูก น้อยหนาแม่เจ้ยนะคะ เก็บเองนะคะ ค่ะ
จ้า3 โมงค่ะ อันนี้มัน3 โมงแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ3 โมงแล้ว โอ้ไปกันนะโอ้ยช่างดำพอมันหนูเขียว
อันของทุกคนจะพามาเองบ่ของทุกคนจะพามา
นี่นี่นี่สองหน่วยออกมาเนี่ยกินได้เลย
กินเลย
คืนเอา
คุณ
สองหน่วยกระติดหนึ่ง
อือหือ
บรรยากาศในครัวนะคะ มีป้าแตนมีเอสมินเอสแอนเอสอ้อสามีเอสอ้อด้วย มีบุญถินท้ายบ้าน